เวลาเราเล่าข่าวเนี่ยเอาจริงโซนภาคเหนือคดีอาชญากรรมจะน้อยมากคุณผู้ชมฮะแทบจะไม่มีเรื่องร้ายเลยปรากฏพอวันนี้มีเรื่องลุงจ๋อมวันถูกฆ่าข้ามจังหวัดที่เชียงใหม่ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสลดมากตายพร้อมกัน3ศพนะฮะคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ขนาดกู้ภัยยังบอกว่าโอ๊ยทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้3ศพเป็นครอบครัวเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ไปเจอคุณผู้ชมฮะศพเนี่ยแขวนแล้วก็นอนเนี่ยนะฮะดูภาพในจุดเกิดเหตุครับนี่คือบ้านหลังที่ไปเจอ3ศพนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่โดยทางเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมครับไล่เรียงอย่างนี้แล้วกันนะ ขออนุญาต อ่ะนี่เป็นครอบครัวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวถึงแม้เขาจะเป็นคนพม่าก็ตาม แต่คนที่ก่อเหตุคิดว่าคือพ่อบ้าน พ่อบ้านชื่อว่าซานทวยนะครับ โดยซานทวยลงมือฆ่ายกครัวครับคุณผู้ชมครับแล้วถามว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ถึงตะลึงตอนที่เข้าไปในบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าชั้นเดียวคุณผู้ชมครับตอนแรกยังไม่ได้เจอซานทวยนะฮะเขาไปเจอเมียซานทวยก่อนฮะเมียซานทวยชื่อว่านันอ่อนนันอ่อนเองเนี่ยนอนตายนะฮะถูกปาดคอฮะอยู่บนที่นอน โดยตอนที่ไปเจอเนี่ยคาดว่า มีแผลถูกแทงที่ลำคอซ้าย แล้วก็ใกล้กันที่ศพของทางด้านนานอ่อนมีมีดปลายแหลมยาวประมาณ10 นิ้วตกอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ที่กู้ภัยกับตำรวจตะลึงไปกว่านั้นแล้วช็อกและสลดใจศพเด็กฮะโดนแขวนอยู่ตรงประตูครับคุณผู้ชมฮะ ศพเด็กคนนี้คือน้องธนพลอายุ9 ขวบ ซึ่งกำลังคาดการว่าโดนซานทวยซึ่งเป็นพ่อน่าจะฆ่าลูกแล้วเอาศพลูกมาแขวนไว้กับตรงประตูด้วยเชือกสีแดง แม่นอนบนเตียงโดนแทงคอ ลูกโดนแขวนคอฮะ ขณะที่ถามว่าแล้วซานทวยศพที่3ไปไหน ซานทวยตัดสินใจฆ่าตัวตายหลังจากฆ่าเมียและลูกโดยเข้าใจว่าน่าจะมีการต่อเก้าอี้แขวนคออยู่ตรงบริเวณเข้าใจว่าขอบประตูอีกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่หน้าประตูคือศพซานทวยในห้องคือศพเมียประตูทางเข้าห้องเมียคือศพลูก3ชีวิตนะครับตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าวนี้ก็ยังตกใจเหมือนกันเพราะเด็ก9 ขวบอ่ะ พ่อก็ฆ่าอย่างโหดร้ายถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราไปเจอนะครับกับทางด้านคุณวัน คุณวันเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของทางด้านซานทวยวันก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเฮ้ยวัน คือซานทวยเนี่ยเขาจะทำงานอยู่กับนายจ้างแล้ววันนี้ซานทวยกับเมียคุณผู้ชมฮะไม่ปรากฏตัวนายจ้างก็เลยบอกวันวันไปดูหน่อยที่ทำไมสองผัวเมียมันไม่มาสุดท้ายวันเนี่ยคุณผู้ชมฮะเลยโทรศัพท์ไปหาไม่มีคนรับวันก็เลยตามเข้าไปในบ้านตอนที่ตามเข้าไปในบ้านคุณผู้ชมฮะแกเคาะประตูแกบอกขอดูที่เกิดเหตุหน่อยประตูนะฮะรอบบ้านฮะมันจะมีภาพรอบบ้านที่ตำรวจเขากั้นเชือกเอาไว้ตัวของคุณวันบอกตอนแรกประตูปิดหมดก็พยายามเคาะเรียกปรากฏซานทวยก็ไม่ตอบตัวเองจึงเดินอ้อมไปเขย่าประตูห้องครัวด้านหลัง หลังจากนั้นเข้าใจว่าตรงประตูด้านหลังน่าจะไปเจอศพซานทวยแขวนอยู่ก่อนเจ้าตัวบอกเอาตายแล้วเจอศพผู้ชายคือซานทวยเลยรีบแจ้งตำรวจพอแจ้งเสร็จกลับมาเปิดบ้านเจอศพเมียเจอศพลูกแขวนอยู่อีก
ไม่เละๆเขาว่าข้างนั้นมันแปลกๆไว้ได้เนี่ยตอนนั้นลงไปฝืดใจชีวิตมันไล่หัวเขาไปข้างหลังก็ไปงัดประตูนั่นแหละ
อ๋อเราเปิดเข้าไปเจอเลย
เปิดแล้วก็ไปโผล่โอ้พวกนั้นเนี่ย
เออแล้วเราเปิดไปเจอเนี่ยศพเด็กนี่อยู่ตรงไหน
ไม่ หันคนใหญ่ของอยู่ข้างนู้นหันคนใหญ่ก็วิ่งออกมา
อ๋อเราก็วิ่งออกมาเลยเออ เราเป็นเพื่อนกับคนตาย
เป็นเพื่อนมันก็รู้จักกันนั่นแหละก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
เออเขามีนิสัยเงียบๆไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ไม่ค่อยพูดนะขนาดเขาทำงานด้วยกันไม่พูดกันมาจากันนั่นมันก็ทำกันมันนั่นนะไม่
มันเป็นคนขี้หึงเหรอ
ฮะ
มันเป็นคนขี้หึงเหรอ
หมูนะผมก็รู้เหมือนกันนะ
เออ
ครับไม่เละๆเขาว่าข้างนั้นมันแปลกๆไว้ได้เนี่ยตอนนั้นลงไปฝืดใจชีวิตมันไล่หัวเขาไปข้างหลังก็ไปงัด
ชมครับเพราะฉะนั้นในวันเนี่ยคือคนแรกที่เข้าไปเจอศพของซานทวยส่วนนายจ้าง ปรินดานายจ้างซึ่งเขาจ้างซานทวยอยู่วันนี้ว่ายังไงบ้างนะครับเมย์
ทางด้านของนายจ้างเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของนางซันทวยเนี่ยนะคะ
นายซานทวย
นายซันทวยเนี่ยค่ะ
แกทำร้านหมูจุ่มใช่ไหมอยู่กับนี่ฮะเจ้าของร้านหมูจุ่มก็คือคุณปรินดา
ไม่ใช่ ผู้หญิงทำงานอยู่ที่ร้านหมูจุ่มส่วนซันทวยเนี่ยทำที่ร้านอาหารเหนือชื่อว่าเฮือนใจยองเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของเจ้าของร้านเขาบอกว่าคือวันที่เกิดเหตุเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนทางด้านของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มาทำงานจริงๆต้องมาทำงานตั้งแต่ประมาณ
อ๋อผู้หญิงทำงานอยู่ที่นี่
9 โมงเช้าเนี่ยนะคะส่วนทางด้านฝ่ายชายเนี่ยก็ต้องออกมาทำงานเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าก็พยายามติดต่อทางด้านฝ่ายหญิงก็คือนานอ่อนตั้งแต่เช้าเพราะว่านานอ่อนเนี่ยถือกุญแจร้านไว้ปกติต้องมา 9 โมงเช้าแล้วก็หายไปส่วนประสานไปทางนายจ้างของซานทวยฝ่ายชายซึ่งร้านเนี่ยก็อยู่แถวหน้าซอยเหมือนกันเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่เห็นมาทำงานเหมือนกันเขาก็เลยไปตามที่บ้านจนกระทั่งเจอว่าอ้าวเป็นศพทั้ง3ศพแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปกติเนี่ยเห็นฝ่ายชายเนี่ยเขาก็มาหาเมียที่ร้านประจำเขาก็ดูรักลูกรักเมียมากนะแต่เขาก็เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่ะมีเสียงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็หนูก็โทรหา
ใช่แต่ไม่รับ
อืม
ติดต่อผู้ชายก็ไม่ได้ก็เลยโทรหาเจ้าของเฮือนใจยอง
อือฮึ
ให้เปิ้ลเอาคนมาดู
อืมคนก็มาดูแล้วผู้หญิงเนี่ยปกติทำงานกับหนูเนี่ยนิสัยเขาเป็นคนยังไง
ใช่ ร่าเริงค่ะ
อืม
แจ่มใสปกติ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ไม่นึกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มีลางสังหรณ์มีอะไรบอกเหตุ
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่ได้ทะเลาะกันล่วงหน้า หรือมีปัญหากันนะ
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผู้ชายยังไปรับลูกที่ร้านอยู่เลย
ดูลักษณะแล้วผู้หญิง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยยังไงต้องขอแสดงความเสียใจกับทางด้านฝ่ายหญิงและลูกน้อยด้วยนะครับวัย9 ขวบที่ถูกทางสามีคือซานทวยฆ่าอย่างโหดเหี้ยมประเด็นก็คือวันนี้พอเราตามคดีนี้เราได้มีโอกาสไปเจอกับทางฝั่งญาติของผู้หญิงนะฮะเพราะนานอ่องเนี่ยถูกผัวแทงคอแล้วก็ตายคาเตียงญาติเนี่ยก็คือคุณณัฐกรวันนี้ก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันนะฮะตอนที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้าไปที่จุดเกิดเหตุเห็นบอกว่าจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมครับเข้าใจว่าซานทวยฆ่าเมียกับลูกเนี่ยน่าจะตายมาแล้วประมาณสัก8
ค่ะ
ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
โดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้คุณณัฐกรเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่าคือตอนที่เพื่อนๆของซานทวยเนี่ยมาตามที่บ้านแล้วเจอศพเนี่ยตอนนั้นก็เลยรีบประสานทางด้านของนายจ้างของซานทวยก็ดีและนานอ่อนก็ดีเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็เลยรู้ว่าทั้งคู่ตายกันอยู่ในบ้านคุณณัฐกรยังบอกกับเราด้วยนะครับที่สงสารที่สุดก็คือหลานวัย9 ขวบเพราะว่าถูกจับแขวนคอเนี่ยนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทางญาติ เขาก็บอกเหมือนกันว่าปมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น จากการสืบทราบมาก็คือว่าซานทวยค่อนข้างที่จะเป็นคนหึงเมีย แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนานอ่อนก็คือเมียเนี่ยแหละนะฮะเคยระบายให้ฟังบอกว่าอยากจะเลิกกับซานทวยเพราะดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงอาจจะต้องแบกรับผิดชอบใช่ไหม ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านส่วนซานทวยก็ไม่ยอมให้เมียเลิกแล้วก็ขู่ทางด้านนานอ่อนด้วยว่าถ้าเลิกกันเมื่อไหร่นานอ่อนจะไม่มีชีวิตอยู่ กูไม่ได้ใครหน้าไหนก็ไม่ได้ นี่คือคำขู่สุดท้ายวันนี้ตอนที่ญาติเขาเปิดบ้านให้ดูภาพฮะที่เป็นกรอบรูปภาพที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆในบ้าน คุณผู้ชมจะเห็นว่าเอาจริงถ้าดูแบบนี้เหมือนเขารักกันดีเพราะจะถ่ายรูปครอบครัว3ชีวิตตั้งเอาไว้ในห้องนอนแต่วันนี้ทางคุณณัฐกรบอกเอาจริงเบื้องหลังซานทวยมันขู่เมียตลอดและมันเคยขู่ด้วยว่ามันจะฆ่าซานทวยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคนเงียบๆไม่สูงสิงกับใคร
อืม
จนกระทั่งวันนี้มาเจอว่าทางด้านคุณนานอ่อนถูกฆ่าแล้วก็เป็นไปตามคำขู่ที่ซานทวยมันเคยขู่เอาไว้มีเสียงคุณณัฐกรนะครับที่เปิดเผยกับเราครับ
เขาก็เลยให้คนมาเคาะ มาเดินเคาะเนี่ยรอบบ้าน
อืม
จนสุดท้ายไปเจอประตูหลังบ้าน
อ่าค่ะ
ครับมาทางนี้ครับประตูหลังบ้าน ซึ่ง เขย่าก็หลุดแล้วเพราะมันเป็นกรตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็เขาก็เดินเข้ามาตามที่เขาบอกผมนะครับผมเขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็มาเจอเขายืนอยู่ตรงนี้เขาเห็นร่าง ผู้ชายคือน้องเขยผม ยืนอยู่ตรงนั้น ตรงประตู
ค่ะ
แล้วก็เห็นหลานผม ยืนอยู่ตรงนี้
อืม
ซึ่งเสียชีวิตหมดแล้วครับ
อืม
แล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าต่อเขาก็เลยแจ้งทางร้านบอกว่า
อืม
เสียชีวิต
อืมแต่ว่ายังไม่ได้เห็นศพที่ผู้หญิงใช่ไหมคะค่ะ
ยังไม่เห็นศพผู้หญิงครับ
อืม
คือจุดนี้คือเป็นของหลานผม อายุ9 ขวบนะครับ
ค่ะ
เขายืน พิงเสาต้นนี้อยู่
อืม
ซึ่งผมเห็น จาก ข้างนอกนอกรั้วผมยืนเห็นมองเข้ามา หลานผมยืนอยู่ตรงนี้ และส่วนตัว น้องเขยผม
ค่ะ
จะยืนอยู่ ต้นนี้หันหน้าออก เพราะผมเห็นตอนที่ผมมาให้ตำรวจมาถามผม
อ่าค่ะ
ครับแต่ส่วนน้องสาว น้องสาวไม่เห็น มีคราบเลือดแล้วก็มีเชือก ผมก็ไม่แน่ใจว่าเชือกเส้นนี้มันคืออะไร
อืม
มันเป็นหนึ่งคือข้อสงสัยในครอบครัว
ค่ะ
ว่าเชือกเส้นนี้คืออะไร แล้วผ้าเทปตัวนี้ ผ้าเทปนะครับ
ค่ะ
นะครับมันคืออะไร นั่นแหละครับ
แล้วจากการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะปมเหตุของการทะเลาะกันนะคะน่าจะมาจากเรื่องอะไรอะคะ
น่าจะ หนึ่งก็คือผู้ชายหึงหวง ส่วนผู้หญิงก็อาจจะแบบว่าอยากจะ ไม่ไหวแล้วอยากจะขอแยกทางอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า ค่ะ อืมที่ผ่านมาเขาเคยทะเลาะกันเรื่องหึงหวงแบบเนี้ยค่ะบ่อยไหม
เท่าที่รู้ไม่มีแต่เพิ่งจะมารู้ตอนนี้เองแต่ก็ จะมีอีกคนหนึ่งคือญาติญาติด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่าทางน้องสาวจะไปบอกจะคุยเขาเรียกอะไรอะ คนที่เขาคุยแล้วสบายใจเขาจะไปคุยด้วย
อืมปรึกษาใช่ไหม
ปรึกษาเขาก็บอกว่าเขาก็จะขอเลิก
อืม
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นปมทั้งหมดน่าจะมาจากเรื่องที่ฝ่ายชายซันทวยเนี่ยนะครับหึงหวงแล้วก็ฆ่าหมดเลยนะฮะทั้งภรรยาและก็ลูก9
ค่ะ
ขวบ